นี่เป็นการทดสอบสถานีแรกนะครับ passบอลสั้น ก็จะเหมือนเป็นที่เรียน เป็นการ pass และส่งต่อนะครับ เรามาดูกันว่าจะทำดีแค่ไหนนะครับ เราคงเป็นช่วงๆ คงไม่ถ่ายทั้งหมด
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับน้องๆนักกีฬานะครับที่ ลงมาทำการคัดเลือกในสนามนะครับ ขอให้น้องๆนั้น วอร์มร่างกายด้วยตนเองเลยนะครับ นะจะไม่มีการมาวอร์มในสนามเพิ่มเติมอีกนะฮะ สำหรับกลุ่มที่หนึ่งนะครับ ก็จะอนุญาตให้วอร์มสักเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นกลุ่มแรกนะครับ แต่ว่าเป็นกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามเป็นต้นไปนี่จะไม่ ให้วอร์มแล้วนะครับ เพื่อเป็นการควบคุมเวลาด้วย นะครับ ขอให้นักกีฬานั้นพร้อมคัดเลยนะครับสำหรับในกลุ่มที่สองนะครับ หมายเลขหกสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถ้าทั้งสี่สถานีวนครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการคัดเลือกต่อเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมีทั้งหมดห้ากลุ่มนะครับ จากจำนวนนักกีฬาทั้งหมดนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนักกีฬา
วันนี้คัดทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบคนนะครับ
นะครับคอยฟังเสียงประกาศเรียกด้วยนะครับ
รอบแรกก็จะเป็นเบสิกก่อน แล้วก็คัด ตัดตก ไปส่วนหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ วนซ้ายแล้วนะครับ วันนี้ อ๋อครับ ถ้าในด่านนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมว่า ทุกคนเบสิกดีกันทุกคนอยู่แล้ว นี่คือหนึ่งใน สิบห้า คนใน จากรอบแรก หกสิบ คนของสถานีนี้ เบสิกน่าจะไม่มีปัญหากันทุกคน เพราะว่าก็เรียนมากันทุกคน อยู่ที่ว่าใครจะเกร็งไหม อันนี้ขอ จบสถานีนี้ไว้ก่อน สถานีนี้เป็นสถานีเลี้ยงบอลซิกแซกนะครับ ก็เป็นสถานีที่ เบสิกจริงๆเลยครับ จะพลาดไหม แต่ก็มีคนพลาดไป พอสมควร อันนี้เป็นการวอร์ม กันอยู่
มึงเชื่อกูป่ะ ห้องกูอ่ะห้องธรรมดานะเว้ยแต่เป็นห้องห้องคิง
โค้ชก็จะดูความสามารถไปด้วยว่า
ไม่ไม่มีใคร get มุกภาษาไทยเลย
อันนี้เบสิกจริงๆในการเลี้ยง
ไม่มีใคร get มุกไทย get แต่มุกอังกฤษ ทุกอย่างถูกสื่อสารด้วย
ก็มีคนทั้งชนกลวยล้มทั้งชนกลวยกันนะครับ แต่เมื่อกี้ที่พี่ป่นก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควร
ฟังรู้เรื่องอ่ะ
แต่อยากให้เป็นการเลี้ยงสองขาด้วย ถ้าทำได้ ตอนนี้ก็ได้แต่ส่งใจ เพราะก็คงบอกอะไรมากไม่ได้ ตอนนี้ก็ จะเป็นพริกบน แต่คุณพลาดไปหน่อยหนึ่ง พริกป่นครับพริกป่นเลยครับ โอ้ยพริกป่น บอกแล้วครับสถานีนี้ เป็นสถานีดักนิดนึงนะครับ พลาดไปนะครับ พลาดไปหนึ่งครั้งครับ สถานีนี้พลาดกันหลายคนนะครับ เรามาดูว่าจะพลาดไหม นะครับสถานีนี้
เจอกันรอบชิงตอนแรกอะแพ้แล้วพอ รอบชิงแน่นอน
ก็ถ้าผ่านเบสิกไปได้ก็จะเป็นบอลเจ็ดต่อเจ็ดนะครับ แล้วก็จะตัดตัวกันอีกรอบเป็นรอบที่สองและรอบที่สามก็จะเป็นสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดสำหรับวันแรก แล้วก็ถ้าผ่านวันนี้ไปได้ก็พรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง นี่เบสิก สองเท้านะครับ
ทำไมอ่ะหย่อยอยู่แล้ว
ต้องลองดูนะครับ ว่าจะไหวไหม
ป้องกันโรค ฉีดไว้ก่อนเกิด
ก็ สถานีนี้ก็
ค่ะ
น่าจะ คะแนนหายกันหลายคน อย่างเมื่อกี้พี่ฝนก็น่าจะหายไปคะแนนหรือสองคะแนน
โอ้ยหัวโขก
แต่ก็มีหลายคนที่ยังพลาด
พี่บุญด้วย
มากกว่าอยู่นะครับ
ตอนเกิด
อันนี้ เดี๋ยวดูพี่ปน
ดึงออกก็จะเจ็บ
อีกสักรอบหนึ่งก่อนดีไหมครับ
ที่ผมเจอพี่บุญ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันรอบ
คุณจัก
ที่จะเป็นการตัดสินเอาครับพี่ปน ชะลอไปนิดนึง เลี้ยง
เดี๋ยวคุณเล่นแจ๊
เดี๋ยวขอสักอีกสักรอบดีกว่าครับ ยังไม่มียอกลโยกลงนะครับ เริ่มที่จะเสียความมั่นใจนิดหน่อยหรือเปล่า ตัวเป็นการเสียความมั่นใจจากรอบที่สองนะครับ แต่ก็ยังมีหลายคนที่พลาดมากกว่า ถ้าเท่าจากสายตานะครับ ตอนนี้ก็รอลุ้นกันว่าจะ รอบเบสิกจะผ่านไหม เอาละครับพี่ปวนได้ลองเลี้ยงอีกทีนึง พลาดไป ครั้งที่สองแบบ เป็นงานพลาดที่เห็นเห็นนะครับ เอาละครับตอนนี้โค้ชมาบอก เกิดอะไรขึ้นครับ เอาละครับอันนี้นี่จะเป็นเหมือนวัดกันจริงๆครับเมื่อกี้นี้รอบ รอบ warm up นะครับอันนี้ อันนี้นี่ test รอบแรก ให้ดูกัน สถานีต่อไปน่าจะเป็นการยิงบอลนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นสถานีที่พี่พล น่าจะไหวที่สุดเพราะว่าการยิงบอลพี่พลไม่ได้ถึงกับดีนะครับ เรามาดูกันนะครับ หนึ่งรอบแรกนะครับแล้วก็กลับนะครับ เลี้ยงกลับนะครับ สองเท้าด้วยนะครับพี่พลจะไหวไหม ตอนนี้เรามาลุ้นกันนะครับเหลืออีกสามคน เสร็จแล้วก็จะส่ง ตอนนี้เป็นการเช็คชื่อกันนะครับว่า จะได้ไม่ได้
วันนี้ไอ้บินไปด้วยนะ
เรามาลุ้นกันนะครับ
อะไรนะ
อย่าติดเล่นนะครับ เพราะว่าเป็นเบสิกที่ทุกคนเรียนกันอยู่แล้วมาตั้งแต่เด็ก
เออ
เอ้ยตั้งแต่แรกนะครับ
ก็มีมึงแล้วน่ะ
พี่นาลิกไปด้วยไม่ใช่เหรอ
เออ
เอาละครับ ไปแล้วครับ โยกไปแล้วครับ
ไม่ได้
กลัวมันใหญ่เลย
คนที่สองของ
อืมก็เกิน
แต่ละชุด
ให้นันนั่งตักไอ้บินเมื่อวานเมื่อวานอ่ะ
ของชุดนี้นะครับ
แล้วใครชวนมันมา
ที่นั่งอ่ะ
ชุดนี้นี่น่าจะเป็นการตัดคะแนนได้หลายคนนะครับ
ก็เมื่อวานแม่ตรงยังนั่ง เก้าที่นั่ง
รวมทั้งพี่ป่นด้วยหรือเปล่าอันนี้นี่ของแท้แล้วครับ
มันมีเจ็ดที่นั่งเมื่อวานนั่งไปแปดแล้วไงวันนี้เหลือเจ็ด
ก็เมื่อวานมีแม่แม่มีแม่ตรง
จะตัดไม่ตัดนะครับ
แต่รถกูเป็นเจ็ดที่นั่ง
ด้วย แต่แม่ตรงออกไปแล้วก็เหลือที่นั่งแต่ไอ้นัทแค่ไม่ขยับ
เอาแล้วครับ
ไม่แต่ว่า มึงเป็นคำนวณตลอดเลยทฤษฎี
ไม่เอาจริงๆรถกูมันเป็นเจ็ดที่นั่งอ่ะตอนนี้มีแล้วเจ็ดคนมึงจะเพิ่มเป็นแปดก็ไม่ใช่
มีใครบ้าง เอ้ยรู้แล้วผูกไอ้วินไว้อยู่บนหลังคา
นั่นแหละวิธีเดียวอ่ะถ้ามึงจะไปอ่ะ
เฮ้ยไอ้นัทมึงพูดว่าผูกไว้บนหลังคา พี่เราจะบอกตลก
เฮ้ยเฮ้ยฟังดูนะฟังดูฉลาดที่สุดเท่าที่เคยพูดมาเลยนะนัท จริง ความคิดเนี้ย
โอ้สลัดเด
เอาแล้วครับ
โอ้โคโคลา
จะถึงขาพี่ป่นแล้วนะครับ อันนี้นี่เป็นรอบให้คะแนนแล้ว
ไอ้แกน แฟนตาสิ
เอาครับ พี่ป่นไปแล้วครับ
ออกไป
แล้วจะให้บินกลับยังไงวะ
ค่อยๆครับ เอาให้มั่นใจให้ชัวร์นะครับ
มันเดิน
เอาครับพี่ป่น
แล้วพ่อมันอยู่ไหนพ่อมันอ่ะ
รอบแรกถือว่าโอเค
เมื่อเช้ายังเห็นอยู่เลย
ยังโอเคอยู่แต่ยังเป็นการเลี้ยงเท้าเดียวนะครับ ไม่ยอมเลี้ยงสองเท้า
ปล่อยลูกเอาไว้
อยู่นี่แหละมึงอยู่นี่แหละ
เฮ้ยพี่เราเกิดให้ให้บิน กับกับพี่กันไง
เอาครับ ถือว่าก็โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันด่านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอด่านต่อไป เป็นการยิงลูกแรกนะครับ ของพี่ พี่ป่น และสถานีนี้น่าจะดักพี่ป่นได้พอสมควร เพราะว่าไม่ค่อยถนัดเรื่องยิง ลูกที่สองครับ เข้าไหมครับ ค่อยๆไหลเข้าไปนะครับ ลูกลูกที่สอง อันนี้จะเป็นลูกที่สามนะครับ ลูกที่สามข้ามไปนะครับ ค่อยๆเดาะเข้าไปนะครับ ยิงไปสามเข้าไปสองครับ ลูกแรกไม่เข้านะครับ ตอนที่ไม่ได้ถ่าย ลูกนี้จะเป็นลูกที่สี่ ของพี่ป่น เข้าไหมครับ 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 เข้า สามได้สี่แล้ว สี่เข้าสามนะครับ แต่คุณ เปิดไม่โด่ง ลูกที่ห้านะครับ ลูกที่ห้าไม่ ไม่ขึ้นนะครับ แต่ก็เข้าครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานีสุดท้ายกันนะครับ
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
อันนี้ด่านสุดท้ายนะครับ
กไก่ลอลิงเจ็ดสองเจ็ดสี่ Honda City กรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ซึ่ง เป็นห่วงที่สุดก็คือด่านนี้ครับ เรื่องดอกบอล ของพี่พล จะได้มากน้อยแค่ไหน เอาละครับ อันนี้ของจริงนะครับ เมื่อกี้วอร์มนะครับ สี่ สามด่านที่ผ่านมาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เอาครับ พลิกบอลเริ่มแล้วครับ โอ้ย
ครับครับเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้ย ไม่ถึงห้าสิบ
ให้ไปเซ็นอำนวยความสะดวกเลย
โอ้ย
แล้วก็ไปไปไปเซ็นทั้งหลายโรงเรียนเลยเราเราก็กลายเป็นเราก็กลายเป็นเกรดกลายเป็นเกรดพวกนั้นไป ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ใช่ไปเซ็นตั้งหลายโรงเรียนแล้วก็ คนก็จะมองว่าไอ้พวกนี้เป็นลูกลูกบีทีหมดซึ่งเราไม่อยากเราขอเพียงโรงเรียนเดียวหรือว่าเป็น
แค่โรงเรียนเดียวอะ
ใช่
ให้เรา เยอะต่างจากเขาเยอะที่
สี่สถานี
ร้อยยี่สิบสอง นะครับ ครั้งนี้ประมาณ ร้อยยี่สิบสอง หมดเวลาพอดี สาม รอบ รอบสุดท้ายได้ ร้อยยี่สิบสอง นะครับ ไม่รู้จะยังไง ก็ถือว่าผ่านกันรอบแรกไปแล้วนะครับ รอบแรกมี ยี่สิบห้า คะแนนจากสี่ด่าน ก็หวังว่าจะผ่านรอบแรกไปเป็นรอบ เจ็ดต่อเจ็ด ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นตอนประกาศผลอีกทีหนึ่งขอบคุณนะครับผม